สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Extreme IT ทุกท่านวันนี้เราออกมานอกสถานที่กันบ้างนะครับ เราจะพามาดูเกี่ยวกับระบบของ Network ระบบ WiFi ร้านอาหารหรือว่าร้านต่างๆ ที่กำลังมองหาเรื่องของระบบ WiFi กัน โดยวันนี้เนี่ยผมได้รับเชิญมาจากทาง Zyxel ที่จะมาให้ดูระบบต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับออเดอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต Facebook check-in ต่างๆนะครับ และก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ SME ขนาดเล็กเป็นร้านอาหารแบบคนมาใช้งานประมาณ 20 user 80 user หรือรองรับได้มากถึง 2,000 user เป็นแบบองค์กรระดับโรงพยาบาลเนี่ยทาง Zyxel เขามีระบบตรงนี้มาช่วยในการดูแลช่วยในการจัดการผ่านระบบ Cloud ด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าไป แล้วก็วันนี้ผมมีพี่จากทาง Zyxel นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ตูนใช่ไหมครับผมให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงก่อนแล้วกัน
ครับผม ก็สวัสดีครับ ก็ชื่อตูนนะครับ มาจาก Zyxel Thailand ครับผม
ครับผมวันนี้เนี่ยทางพี่ตูนพาผมมาร้านอาหารลานสกาเนี่ยมาทำอะไรครับพี่
แน่นอนครับนอกจากมาทานอาหารแล้วเนี่ยเราพามาดูว่า network ที่ดีครับสำหรับร้านอาหารหนึ่งร้านนะครับ ควรจะเป็นยังไง
ก็อย่างแรกเลย WiFi ต้องแรงแหละ
ใช่ครับต้องครอบคลุมฮะต้องแรงเราไปดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากนั้นอีก
นะครับ ได้แล้วอย่างเงี้ยร้านอย่างลานสกาที่พี่พาผมมาเนี่ยมันมีดีกว่าร้านอื่นยังไงบ้างครับพี่
ร้านนี้นะครับอย่างแรกเลยเรื่องระบบ login ใช้เป็น Facebook
Facebook Login
สามารถเช็คอินได้ด้วย
คืออย่างปกติเนี่ยถ้าเป็นร้านอื่นๆเนี่ยมันจะมีพวก รหัส WiFi อะไรที่เขาติดโต๊ะหรือถ้าบางร้านไม่มีก็จะเป็นเขียน
ใช่เลยครับผม
WiFi ข้างหน้า
ใช่เลย
อันนี้คือผมไม่จำเป็นต้องนั่งขอ
ใช่ครับไม่ต้องให้ลูกค้าขอเลย
อ่ะฮะ
เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยเช็คอินผ่าน Facebook ได้เลยครับผม
ก็คือหยิบมือถือขึ้นมาหนึ่งเครื่องปุ๊บโทรศัพท์ผมหายเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็ connect WiFi
ใช่เลยครับ
connect เสร็จปุ๊บมันก็เหมือนกับจะเข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้เลยพอเข้าระบบอินเทอร์เน็ตปุ๊บมันจะขึ้นเป็น Facebook ให้ล็อกอิน Facebook กดเช็คอิน
ใช่ครับผม
สามารถใช้งานได้ทันทีอันนี้ผมรู้สึกว่า
ได้ทันทีครับผม
สะดวก
นะสะดวกต่อลูกค้าด้วยแล้วก็ได้เป็นการโปรโมทร้านไปในตัวด้วย
ดี ใช่ อ๋อจะเท่ากับว่าได้เช็คอินร้าน
ใช่เลยใช่เลย
อันนี้ผมว่าดีนะอย่างแรกเลยผมเจอปัญหาหนึ่งเวลาผมไปเมืองนอกเงี้ยโคตรไม่อยากถามร้านค้าเลยว่าเฮ้ยเอา password อะไรอะไรอย่างงี้มันดูติดต่อยากเกินไปและอย่างเงี้ยถ้าสมมติมันเกิดว่ามันเปิดวงกว้างเงี้ยมันสามารถใช้งานได้กี่
ใช่
user สำหรับร้านร้านหนึ่งอย่างร้านลานสกาเงี้ยรองรับ user ได้ประมาณกี่คนเลย
อย่างร้านลาสกานะครับใช้ตัว Access Point ของ Zyxel ชื่อรุ่น
อือฮึ
NWA 1123 AC v2 ครับผม ตัวนี้ครับรองรับ device ได้ถึง 128 เลยแต่เรา recommend ที่ 64 device
64อะไรอย่างร้านนี้อ๋อนี่ป่ะ AP
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสีดำๆอันนี้
จริงๆมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่เพื่อให้เข้ากับร้านนะสามารถทาสีทับได้นะครับ
อ๋ออันนี้คือตัว AP กลมๆถ้าใครมองเนี่ยอาจจะดูไม่ออกเลยมันเป็นกลมๆอ้าวแล้วอย่างนี้มันไม่มีเสาอากาศ
ถูกต้องเลยครับ เนียนเนียนมาก อันนี้เป็นเสาภายในครับผม
เสาภายในก็คือ WiFi กระจายได้เหมือนกันอันนี้ก็คือที่นี่เขาติดกี่ตัว
ที่นี่ติด 3 ตัวครับผม
3 ตัวก็มีด้านนอก
มีด้านนอก 1 ตัวครับ ด้านในแล้วก็ตัวชั้น 2 ครับผม
ก็จะมีชั้น 2 ด้วย
ใช่ครอบคลุมทั้งร้านเลย
อย่างนี้ถ้าสมมติลูกค้าไปนั่งนู่นเลยไกลๆหน้าแถวหน้าห้องน้ำเลย
ก็ยังได้ครับผม
ผมไปนั่งสูบบุหรี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เวลาผมสมมติอยากข้ามไปเซเว่น
ได้อยู่ ได้อยู่เหมือนกันครับผม
ยังได้อยู่โอ้โหผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะได้ยังไงนะครับผมและอย่างนี้ถ้าสมมติสัญญาณ WiFi มันกว้างขนาดเนี้ยผมอยู่บ้านข้างๆผมอยู่ตรงเนี้ย check-in เสร็จปุ๊บโอ้โหผมนั่งโหลดบิดมันเลย
ปัญหานี้เกิดบ่อยแน่นอนนะครับ ข้างบ้านเนี่ยขอใช้เหลือใช้ฟรีเราสามารถบล็อกได้ครับ
เซ็ตบล็อกได้
สามารถมอนิเตอร์ได้ว่า client ตัวไหนครับใช้ network มากน้อยเพียงใด แล้วก็บางทีเนี่ยเราสังเกตจากพฤติกรรมการใช้งานได้
อะไรงี้ผมจะรู้ได้ไงว่าเครื่องนี้มันต่อบ่อยอะไรเงี้ย
สามารถมอนิเตอร์ผ่าน cloud ได้เลยครับ เราสามารถมอนิเตอร์สามารถ
ผ่าน cloud
config manage ทุกอย่างผ่าน cloud ได้ ของ Zyxel ครับเรียกว่า Nebula Cloud
Nebula Cloud อย่างนี้ผมเสียเงินไหมสำหรับตัว Nebula Cloud เนี่ย
อันนี้นะครับ Nebula Cloud เนี่ย on อยู่บน Amazon AWS และ Zyxel ไว้ใช้งานฟรีครับผม
ก็คือผมมีโทรศัพท์สมมติผมมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเปิดแอปพลิเคชันเข้าไป
ใช่ครับ
ก็คือพิมพ์ Nebula หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้
ใช่ครับใช้มอนิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ
ได้หมดเลย
หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปบนเว็บเบราว์เซอร์ทั่วไปเลย
อ่าฮะ
nebula.zyxel.com คุณก็สามารถ manage ร้านค้าคุณ ร้านอาหารของคุณได้ผ่าน network ผ่าน cloud เลยครับ
เสียเงินไหม
มีทั้งแบบที่เป็นฟรีแล้วก็แบบพรีเมียม ซึ่งแบบฟรี
เฮ้ย
license เนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งาน สามารถตั้งค่าได้ทุกอย่างเลย ตั้งชื่อWi-Fi แยกระหว่างลูกค้ากับพนักงานก็ได้
ครับ อ่าฮะ
แยกวงอินเทอร์เน็ตก็ได้
ก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติร้านอาหารเนี่ยเขาใช้เป็นแบบระบบสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่ครับผม
โอ้โหแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยต่อช่องตัวเองผมขอย้ายที่นิดนึงเขาเปิดเพลงเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์กันนะขอย้ายไปตรงนี้ดีกว่าพี่มาผมขอย้ายสถานที่นิดนึงพอดีเขาเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เมื่อกี้พี่บอกว่า Nebula ฟรี
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีแบบเวอร์ชันเสียเงินได้ด้วยและอย่างนี้การที่ผมจะใช้ตัว
ใช่ครับ
Nebula เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
แค่พี่นพนะครับ ซื้ออุปกรณ์มา ไม่ว่าจะเป็น Access Point Switch หรือ Gateway ก็ตามนะครับ ที่รองรับ Nebula นะครับ แล้วก็สแกน QR code ครับ ลิงก์
QR code มาจากไหนอ่ะ
QR code อยู่ข้างกล่องเลย ข้าง Product เลย
อ๋อคือกล่องตัว product
เป็น ใช่ครับ เป็น MAC address ของ
อ่าฮะ
Product เลย พอสแกนปุ๊บนะครับ ใช้แอปพลิเคชันสแกนนะครับแล้ว
อ่า
register อุปกรณ์เข้าระบบ
อ่า
ในร้านของพี่นพนะครับพี่นพก็จะสามารถ
อ่าฮะ
manage มาจากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อเอออย่างนี้ถือว่าสะดวกมากเพราะปกติถ้าสมมติผมจะเข้ามาเซ็ตเนี้ย AP มีหนึ่งตัวมีปัญหาผมโอ้ต้องขับรถมาอีกแล้วมานั่งแก้อันนี้คือผ่าน
ใช่อันนี้
cloud ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ สามารถ
ฟรีหมด
มอนิเตอร์ก็ได้รีโมทก็ได้ทุกอย่างฟรีหมดเลย
อืม
บางทีไอทีบางคนนะครับ ดูหลายสาขาหลายร้านก็ตอบโจทย์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่ต้องวิ่งเข้าหน้าร้านบ่อยๆ
และอย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยอย่างลานสการานเนี้ยมี AP ด้านหน้า 1 ตัว ชั้นบน 1 ตัว แล้วก็ตรงแทงเคาน์เตอร์อีก 1 ตัวมีทั้งหมด 3 ตัว
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดผมเท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าเขาเพิ่มโต๊ะเนี่ยถ้ามองออกไปเนี่ยโต๊ะด้านนอกสัญญาณ WiFi อาจจะถึงแต่ไม่แรง ผมอยากจะเพิ่ม AP ขึ้นไปอีกเนี่ยพอร์ตมันพอไหมหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ตัวนี้นะครับทางลาสกาเนี่ยเลือกใช้สวิตช์ของ Zyxel ที่เป็นสวิตช์ระดับกิกะบิตนะครับแล้วก็สามารถจ่ายไฟ
อ่ะฮะ
PoE ได้ด้วย
PoE คือ
สามารถเดินสายแลนเส้นเดียว เพื่อมาจ่ายไฟเลี้ยงอุปกรณ์ได้ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องต่อไฟหลายเส้นต้องมีสายไฟเลี้ยง
อ๋อ
ต้องมีสายแลนเดี๋ยวนี้สายแลนเส้นเดียวจบครับ
อ่ะฮะ แล้วงี้ผมใช้ร่วมกับกล้องวงจรปิดอะไรอย่างงี้
ได้เลยครับ ทุกอุปกรณ์ที่รองรับการใช้งาน PoE สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อเอ้ยอันนี้ดีเพราะว่าเวลาเราจะเดินเราเตอร์ปกติเนี่ยพอเดินเราเตอร์ลากสายแลนหนึ่งเส้นเสร็จแม่งต้องจ้างช่างไฟมาอีก
ใช่
มาต่อไฟต่อปลั๊กโหฝนตกแม่งเสียไฟช็อตอีกอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวเลยสายแลนเส้นเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องเป็นทั้ง
ไฟช็อตอีก
AP เราสามารถทำได้หมดเลย
ทำได้ทั้งหมดเลยครับผม
อันนี้สะดวกมากๆนะครับ
แล้วก็สามารถเพิ่ม Access Point ได้ ตามที่จำนวนที่ต้องการเลย ที่สำคัญคือฟรีด้วยผ่าน cloud นะครับผม
โอเค แล้วอย่างนี้เนี่ยมันทำไมต้องทำเป็นระบบ solution ขนาดนี้ผมเกิดมี AP 1 ตัวถูกต้องไหมอย่างอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยผมจะมีเราเตอร์1ตัวแล้วผมก็ต่อ bridge mode ทำ AP ผมอาจจะซื้อตัว
ใช่ครับ
Multi U Multi X ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ย ก็ใช้งานได้เหมือนกันไม่เห็นจำเป็นต้องมาต่อ
ใช่
solution อะไรให้มันยุ่งยากเลย
ใช่ครับ
ทำไมต้องทำอย่างนี้
ก่อนอื่นเลย พี่นพเคยใช้งานเราเตอร์ที่ผู้บริการแถมมา
อ่า
ใช่ไหมครับ ใช้ในบ้านเคยเกาะหลาย ๆ ตัวเอา device มาเกาะหลายๆตัวแล้วช้า
อ่าฮะ
hang เคยไหมครับ
มีบ้าง
Wi-Fi ไม่ครอบคลุม
ก็สัก 2-3 วันก็ไปรีสักครั้งหนึ่ง
อันนี้ครับคือปัญหามันจะเกิดถ้ามันเกิดขึ้นกับระบบร้านอาหารเนี่ยมันทำให้เสียหายเยอะมากอย่างแรกเลยนะครับ
อื ม
อย่างแรกเลยเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ในเมื่อเราเปิด Wi-Fi ใช่ไหมครับให้ใครก็ได้ใช้งานเนี่ยที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยแน่นอนว่าความปลอดภัยเนี่ยไม่มี
อ่า อ่าฮะ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยสำคัญนะครับ ตัวร้านลาสกานะครับ ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า USG นะครับ เป็น Firewall Gateway ของ Zyxel
USG
ครับผม
มันคือ
มันคืออุปกรณ์ Security Gateway
อ่ะฮะ
ครับผม
มีจุดเด่นอะไรยังไงมั่ง
อย่างแรกนะครับเขาเป็น Gateway เนาะเป็นประตูทางเข้าออกของอินเทอร์เน็ต
ครับ
มีแอนตี้ไวรัส
อ่ะฮะ
ไวรัสทำอะไรไม่ได้แล้ว มี anti-spam มี content filter กรองเว็บที่ไม่เหมาะสมได้
อ๋อ โหลูกค้ามานั่งดูพอครับงี้
ใช่ครับ
ทำไม่ได้ละโหจบเลย
ไม่ได้แล้วครับไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี IDP protection ที่ความสามารถการป้องกันเนี่ยสูงขึ้น
อืมอืม
เหมือน firewall ปกติก็เหมือนยามครับ มียามหน้าร้าน
อ่ะฮะ
ถ้าหน้าตาเหมือนกันก็ให้เข้า หน้าตาเหมือนพนักงานก็ให้เข้า แต่ว่า
อ๋อย
IDP เนี่ยต้องสแกนลิ้นมือต้องสแกนม่านตา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คือความปลอดภัยที่สูงขึ้นมา
ครับ
ตามลำดับครับผม
อย่างนี้ก็เท่ากับมันก็เหมือนกับไปโยงไอ้จุดตอนแรกที่พี่บอกว่ามันจะมีวงแยกออกจากกันว่าของพนักงานกับของ user เพราะถ้าสมมติเกิดผมใช้
ใช่ครับ
AP แบบตามบ้านแบบใช้ Multi U Multi X ที่ผมเคยรีวิวไป user ถ้าสมมติมีความรู้เก่งก็อาจจะเข้ามาดูหลังบ้านเราได้อันนี้ก็คือเหมือนกับการแยกวงไปด้วยอีกหนึ่งจุด
ใช่ครับผม ใช่ครับ เพื่อความปลอดภัยครับวันนี้เรามีข้อมูลบัญชี
บัญชีร้าน
ข้อมูลลูกค้า
อ่า
ข้อมูลแบบจัดซื้อเราหาวัตถุดิบจากไหนอะไรพวกนี้สำคัญ
อ่า
ดังนั้นเราต้อง protect ให้ดีนะครับ
เออเออนี้ผมลืมคิดไปจริงๆนะเพราะถ้าสมมติอ่ะอย่างมุมมองผมอะถ้าผมอยากเปิดร้านอาหารผมสู้ผมไปซื้อตัว Multi X มาสัก2กล่อง แค่นี้แม่งก็อยู่ถึงแล้วเออแต่ลืมเรื่องของความปลอดภัยไปว่ามันจะมีในจุดตรงนี้ด้วย
นอกจากนั้นนะครับยังสามารถ manage application ได้ด้วย
อืม
บางทีลูกน้องเกาะ WiFi ดู YouTube
อ่ะ
โหลดบิตเราสามารถควบคุมตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
อ๋อเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดกล่าวกันไปคือร้านอย่างร้านลานสกาเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันในการรับออเดอร์ลูกค้า ก็คือเท่ากับว่าเขาใช้ระบบถูกต้องไหมแล้วถ้าเกิดผมใช้เนี่ยอย่างช่องผมเนี้ยผมทำ live stream ตอนกลางคืน1 ทุ่มบ้านผมมีเน็ตเส้นเดียวเนี่ยดีวันดีคืนดีเน็ตแม่ง down ขึ้นมา พนักงานต้องเอากระดาษมานั่งจด
ใช่ครับ ถ้าเป็นร้านอื่นนะอาจต้องเอากระดาษมานั่งจดนะครับ แต่ว่าร้านนี้ครับใช้
อ่า
USG ครับ ตัว USG Gateway ของ Zyxel เนี่ย
อืม
สามารถทำ WAN Load Balance ได้หมายความว่าขออินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการแรกมา
อืม
100 เมก
อ่ะฮะ
อีกผู้ให้บริการอีก 100 เมกสามารถเอามารวมกันได้เป็น
อ่ะฮะ
200 เมก
ก็คืออย่างในไทยเนี่ยพี่มีผู้ให้บริการเยอะแยะมากมายเลยสมมติผมยกตัวอย่างมี
อ่า
True AIS อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย
ใช่ครับผม
ผมขอเส้นหนึ่ง True ขอเส้นหนึ่ง 3BB อะไรต่างๆ แล้วแต่ร้านไหนสะดวกอะไรก็มาเสียบสมมติวันดีคืนดี
ใช่ครับ
True down ก็โยนไปใช้ 3BB แล้วอย่างเงี้ยสมมติผมเกิดขอเจ้าละ
ใช่ครับผม
100 เมก2เส้น ผมก็ใช้ได้แค่100 เมกหรอ
สามารถรวมกันเป็น 200 เมกก็ได้ครับ
อ๋อเพิ่ม speed ได้ด้วย
หรือว่าจะเอาเส้นหนึ่งเป็น backup
อ่ะฮะ
เส้นหนึ่งเป็นการใช้งานปกติก็ได้นะครับ
โอ้ผมถ้าผมใช้ผมคงเป็นรวมอ่ะแล้วถ้าสมมติผมเกิดเซตรวมเส้นละ100 100เป็น200เกิดเส้นหนึ่ง down ลงไป ผมต้องมานั่งเข้ามา config เข้ามา set up ไหมว่าให้ใช้แค่เส้นนี้เส้นเดียวออก
อ๋อไม่จำเป็นครับว่าเขามีความฉลาดสามารถ
auto หมดเลย
auto ออกเน็ตได้ปกติครับผม
เฮ้ยเจ๋ง อันนี้คือเจ๋งมากนะอะไรผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้ผมเปิดร้านสกามาตั้งแต่ปี 2019 ข้ามอีกปี 2 ปี รวยแล้วรวยแล้วโอ้โหร้านอาหารสบาย อยากเพิ่มสาขา
ได้เลยครับถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ประเภทรองรับ Nebula Cloud นะครับ Cloud ของ
นะ
Zyxel ครับสามารถขยายสาขาหรือว่าขยาย site เพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ
ไม่จำกัดเลย
แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ในร้านไม่ว่าจะเป็น Access Point Switch หรือ Gateway เพิ่มได้ไม่จำกัดครับผม
อืม อืมเอออันนี้ผมรู้สึกว่าดีนะเพราะไม่งั้นแบบพอเราจะเพิ่มร้านปุ๊บอะไรวะต้องมานั่งสมัคร user ใหม่ แล้วก็ต้องมานั่งค่อยๆ
ใช่
manage ที่ร้าน อันนี้คือสามารถ create เพิ่มเพิ่มเข้าไปได้
ได้ครับผม
แต่ว่าระบบ solution เนี้ยไม่จำเป็นต้องร้านอาหารอ่ะอย่างโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เหมือนกันครับผม
ได้เหมือนกันร่วมกันได้หมดโอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญกว่านะครับเกิดคุณนบรับแอดมินเข้ามาเพิ่ม
เจ๋งมาก อ่ะ
เราสามารถ create ได้ครับว่าจะให้ดูเฉพาะสาขาหรือจะให้ดูทั้งภูมิภาคเลยก็ได้ครับผม
อ๋อผู้จัดการร้านเข้าไปดูเฉพาะร้านนี้ คือสาขานี้มึงไม่ต้องยุ่งสาขานี้นะเดี๋ยวผู้จัดการแอบมางานสาขาอื่น
ใช่ ใช่ครับผม ใช่หรือว่าจะให้มอนิเตอร์อย่างเดียวก็ได้ไม่สามารถ config อะไรได้เลยมันเป็นเด็กมาใหม่
อ่ะฮะ
ให้มอนิเตอร์อย่างเดียวได้สามารถทำได้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมาทำระบบเราล่มก็แค่ดู
ใช่ครับถ้าอุปกรณ์ down มี
อืม
alert แจ้งเตือนครับ
อ๋อคือผมไม่ต้องนั่งเช็คใช่ไหมแบบลูกน้องโทรมาพี่ลูกค้าบ่นใช้เน็ตไม่ได้ อันนี้คือเราสามารถเซตได้แบบว่า
ใช่สามารถเช็คได้เลย
เฮ้ยถ้ามีก็มี noti
set alert ทางอีเมลได้เลยครับผม
อ๋อมีเมลเออเออเอออันนี้ดีโห เรียกได้ว่าร้านนี้จบครบทุก solution คือทาง Zyxel นี่สามารถเดินได้ทุกรูปแบบ แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมไม่มีความรู้อะไรเลย ผมอยากจะติดต่อกับพี่ได้ทางที่ไหน
ก็สามารถติดต่อได้ครับที่ Zyxel Thailand ครับผมก็เบอร์
อือฮึ
call center นะครับ 020898889 นะครับ แล้วก็ Facebook แฟนเพจนะครับ Zyxel Thailand ครับผมสามารถเข้าไปสอบถามพูดคุยได้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอเค ยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทางพี่ตูนมาก ๆ เลยครับผมไงเดี๋ยวช่วงท้ายนะผมขอต่อเองเลย
ได้ครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้โห เรียกได้ว่าร้านอาหารลานสการ้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ทาง Zyxel เนี่ยมา set up ระบบให้ค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ AP จะเพิ่มกี่ตัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นแอดมินเข้ามาดูระบบจัดการ ถ้าสมมติผมอยากจะเพิ่มสาขาเพิ่มร้านต่างๆเนี่ยก็เพิ่มได้เต็มที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบ1ล้าน1ระบบ1ล้าน1ระบบสมัคร user เพิ่มเสียเวลายุ่งยากกล้องวงจรปิดอย่างร้านนี้เนี่ยเขาก็มีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด ถ้าดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดของเขาเนี่ยไม่มีสายไฟอะไรให้รุงรัง ไม่ต้องมานั่งต่อปลั๊กอะไรให้ยุ่งยากเนื่องจากว่าตัวสวิตช์ของทาง Zyxel เนี่ยเขามีเรื่องของระบบจ่ายไฟแบบ PoE เดินสายแลนเส้นเดียวปุ๊บจบเลยกล้องใช้งานได้ AP ทุกตัวใช้งานได้ ถือว่าเป็นร้านอาหารที่พร้อมมากสำหรับเรื่องของระบบ Network แล้วก็ทาง Zyxel มา set up ให้นะครับ แต่พี่ตูนอธิบายไปเยอะแยะเนี่ยผมไม่เชื่อเขาหรอก เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูดีกว่าว่าสัญญาณ WiFi แต่ละจุดของร้านลานสกาเนี่ยเป็นยังไงไปลองกันเลยดีกว่าไป มาครับผมหลังจากเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์ทางพี่เขามาแล้วนะครับ ว่าระบบของร้านลานสกาเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่10ปากว่าไม่เท่ากับผมทดลองเองนะครับ ทดลองใกล้ AP มันธรรมดาไป ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมเอาโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยมาเชื่อมต่อสัญญาณ WiFi เรียบร้อยแล้ว จะมาลองดูว่าอินเทอร์เน็ตมันจะกระจายสัญญาณได้ไหม โดยร้านลานสกาเนี่ยถ้าดูดีๆเขาจะมีชั้น 2 ร้านด้านหน้า โต๊ะด้านหน้าอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับเขาใช้ AP ทั้งหมด 3 ตัวผมขอลองแบบ สมมติคุณมายืนสูบบุหรี่อะไรตรงนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่าว่าทดสอบเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าร้านนะครับผมความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ test ทดสอบเนี่ยตอนนี้คือสัญญาณ WiFi เนี่ยขึ้น 3 ขีดเต็มเลยนะครับมันยังไม่ได้ไกลอะไรมากมาย อินเทอร์เน็ตความเร็วที่วิ่งได้เนี่ยก็ 130 เมกอัพโหลด 36 เมกเอาจริงๆ แค่ใช้งานนั่งร้านอาหารคงไม่ได้โหลดอะไรมากมาย เล่น Facebook ดู YouTube ความเร็วแค่นี้เหลือๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากร้านนี้เขาลานค่อนข้างกว้างมากนะครับผมก็เลยจะไปลองทดสอบอีกจุดหนึ่งตรงนี้เลย ลองดูไกลๆดูนะครับว่าไอ้ระบบที่ทาง Zyxel เขาบอกไว้ว่ามันสามารถครอบคลุมได้ทั่วทั้งร้านเนี่ยถ้าผมลองเดินไปที่จุดตำแหน่งอื่นๆเนี่ยสัญญาณ WiFi มันจะถึงไหมนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นลานจอดรถของร้านได้เลยนะครับร้านอยู่ตรงนู้นค่อนข้างระยะไกลมากเป็น 10 เมตร ที่ห่างจากตัว AP เรามาลองทดสอบกันอีกรอบหนึ่งดูนะครับว่า เจ้าระบบ Network ที่ทาง Zyxel เขามา set up ที่ร้านลานสกาเนี่ยมันสามารถรองรับได้ไกลขนาดนั้นไหมเรามาลองดูมา ก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยมันทดสอบอัปโหลดดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ยังทดสอบได้อยู่ โดยดาวน์โหลดเนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวร้าน 10-15 เมตรนะครับผมจะเห็นว่าดาวน์โหลดเนี่ยตอนนี้ผมได้ประมาณ 80 เมกนะครับ 80 เมกแล้วก็อัปโหลดยังได้ประมาณเท่าเดิมเลยก็คือ 30 กว่า โดยสัญญาณ WiFi เนี่ยอันนี้ 3 ขีดนะครับ สัญญาณยังเต็มอยู่ ไอสัญญาณโทรศัพท์มือถือนี่เหลืออยู่ขีดเดียว เรียกได้ว่าสัญญาณไกลจริง อันนี้ผมพูดได้เลยว่าไกลมาก ให้ดูกันเอาเองนะครับ ตัว AP ที่ผมถ่ายไปให้ดูเนี่ยมันอยู่ตรงนู้น ผมจะลองเดินไปให้สุดร้านเลยนะครับ เอาที่แบบไกลเลย หรือว่าเดี๋ยวถ้ามันยังไกลอยู่อีก ผมจะลองไปเดินดูริมถนนเผื่อแบบว่าผมเพิ่งกินร้านนี้เสร็จอยากจะไปโบกแท็กซี่สัญญาณ WiFi จะถึงไหมเราจะลองดูนะครับ ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยถือว่าไม่ได้แปลกผิดแปลกอะไร แต่ถ้าสมมุติเกิดร้านเขาอยากจะขยายเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกไปว่ามันสามารถเพิ่มตัว AP ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาลองทดสอบดูสัญญาณ WiFi ตอนนี้นะครับผมของผมก็ยังขึ้นอยู่ 3 ขีด ก็ความเร็วตอนนี้นะครับ สัญญาณมัน 3 ขีดจริง แต่ดาวน์โหลดเนี่ยมัน drop เหลืออยู่ประมาณ 24 เมกแล้วก็อัปโหลดเนี่ยยังได้อยู่ประมาณ 30 กว่าเมกเท่าเดิมนะครับผมจริงๆ ดาวน์โหลดเนี่ยถ้า test speed ใหม่ความเร็วมันก็จะแกว่งๆ นิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่อยากจะให้พูดถึงว่าการครอบคลุมของร้านเขาเนี่ยนั่นคือร้านนะอยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ยไกลมากแล้วนะครับผมและซึ่งจริงๆเนี่ยการใช้งานระบบ WiFi เขาไม่ได้เอามาใช้งานนอกร้านขนาดนี้เขาต้องการแค่สัญญาณ WiFi เนี่ยอยู่แค่ตรงร้านของเขานะครับเท่านี้ผมคิดว่าระบบ Network Zyxel เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านอาหาร หรือเปิดร้านอะไรก็แล้ว แต่ที่ต้องใช้สัญญาณ WiFi ระยะไกล เพื่อให้ครอบคลุม และก็ในอนาคตถ้าเกิดขยายร้านเราก็สามารถติด AP เพิ่มตรงนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อให้ไกลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยตอนนี้ใช่ที่ผมมาทดสอบมันอาจจะยังไม่มี user เพราะว่าร้านเขายังไม่เปิดนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะรอค่ำๆอีกนิดนึงนะครับค่ำๆอีกสักนิดนึงแต่ก่อนที่จะรอค่ำเนี่ยให้ user เยอะเดี๋ยวผมจะลองพอดีเห็นฝั่งตรงข้ามมีเซเว่นเราจะไปลองฝั่งตรงข้ามร้านกันดูว่า ถ้าเราทดสอบเนี่ยมันจะสัญญาณไกลได้ขนาดไหนนะครับผมเราจะลองกันแบบ heavy เลยเพราะแน่นอนช่อง Extreme IT ธรรมดาเราไม่ลองนะครับเดี๋ยวโลกไม่จำดีนะตากล้องผมไม่โดนรถชนตายมาเรามาลองทดสอบสัญญาณกันดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วเหมือนกับอารมณ์ผมมาซื้ออะไรฝั่งตรงข้ามที่มันเป็นเซเว่นแล้วยังอยากใช้สัญญาณ WiFi อยู่ ก็จะเห็นว่าการดาวน์โหลดการอัปโหลดเนี่ยมันก็ยังสามารถอัปโหลดได้อยู่ดาวน์โหลดได้อยู่เช่นกันนะครับโดยตัวดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ยังวิ่งอยู่ประมาณ 80 กว่าเมกอัปโหลดก็ประมาณ 20 กว่า 30 กว่าเมกนะครับเรียกได้ว่านี่ขนาดตรงข้ามร้านอาหารแล้วนะสัญญาณยังถือว่าไกลมากนะครับก็ถือว่าเป็นระบบ solution ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าใครกำลังมองหาหรือใครกำลังสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามทาง ZyXEL ไปได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งทานข้าวไปนั่งทานอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะลองทดสอบตอนที่ user เยอะๆตอนกลางคืนกันนะครับสำหรับวันนี้ทาง Extreme IT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ